เรื่องกล่องไม้เก่า กล่องไม้ธรรมดาใบหนึ่ง ไม่ใหญ่ไม่เล็กเก่า และไร้ลวดลาย ฝาปิดแน่นและไม่มีลูกกุญแจ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ มันแค่อยู่ที่นั่นมาตลอด อยู่ตรงมุมห้องใต้บันได ฝุ่นจับหนา คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นเรียกมันว่า กล่องต้องห้าม ไม่เพราะความน่ากลัว แต่เพราะไม่มีใครเคยเปิดมันได้ และทุกครั้งที่พยายามเปิดบางอย่างก็ผิดปกติ มีคนลองใช้มีดแงะฝา ปลายมีดหัก มีคนเอาไปวางตากแดดให้ไม้บวมเปิดเอง กลับพบมันเย็นเฉียบ แม้วันนั้นจะอุณหภูมิ สี่สิบ องศาก็ตาม เด็กๆเคยเอากล่องมานั่งเล่นล้อมวงแล้วถามว่า ในกล่องนี้มีอะไร ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับวูบ เสียงคล้ายไม้ขูดผนังดังมาจากทุกทิศทาง เสียงคนหายใจเบาๆเหมือนอยู่ใต้โต๊ะ เด็กหนึ่งในกลุ่มร้องไห้เล่าว่าเห็น เงาของใครบางคนอยู่หลังกล่อง ทั้งที่ไม่มีใครยืนตรงนั้นเลย หลังเหตุการณ์นั้นไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก แต่ก็ไม่มีใครทิ้งมันได้ เพราะทุกครั้งที่โยนมันออกไปนอกบ้าน มันจะกลับมาอยู่ที่เดิมทุกเช้า ไม่ว่าจะทิ้งไกลแค่ไหนเผาทิ้งหรือแช่น้ำ มันกลับมาแห้งสนิท และอยู่ในจุดเดิมเหมือนเดิม ราวกับไม่เคยไปไหน วันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งย้ายเข้ามา เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เห็นกล่องแล้วขำบอกว่า แค่ไม้เก่าๆทำไมต้องกลัว ของทุกอย่างเปิดได้ถ้ามีแรงพอ เขาเอาค้อนมาเคาะ เอาไขควงงัด ใช้ไฟเป่าให้กาวหลุด และสุดท้ายเขาเปิดกล่องออกได้ ข้างในไม่มีอะไร มีแค่เศษผ้าสีดำเก่าๆ ผืนหนึ่ง ไม่มีลวดลาย ไม่มีกลิ่น ไม่มีร่องรอยพิเศษ แต่ทันทีที่เขาเอาผ้าออกจากกล่อง แสงในห้องเปลี่ยนไป ทุกอย่างในบ้านเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังจะเสีย รูปภาพในกรอบค่อยๆ เบี้ยว กระจกในห้องน้ำเริ่มมีรอยฝ่ามือ และที่แปลกที่สุด เงาของเขาไม่เคลื่อนไหวตามตัวอีกต่อไป เขาเริ่มฝันประหลาด ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งในชุดดำหน้าเลือนราง ยืนอยู่ที่ปลายเตียงทุกคืน ฝันว่าเธอค่อยๆเดินเข้ามา ไม่พูดไม่กระพริบตา แต่จ้องหน้าเขาตรงๆอย่างเดียว ในชีวิตจริงเขาเริ่มเห็นเธอมากขึ้น เธอยืนที่ระเบียง นั่งที่ปลายเตียงตอนกลางคืน ยืนอยู่ในห้องน้ำเวลาเขาลืมตาตอนล้างหน้า เธอไม่ทำอะไร ไม่ขยับ แค่ยืนอยู่และจ้อง จนเขาเริ่มคลั่ง เขาพยายามเผาผ้านั้น ไฟไม่ไหม้ พยายามเอาไปฝัง ดินกลบไม่มิด เอาไปโยนลงน้ำ มันกลับมาอยู่ในกล่องเดิมอีกครั้ง เขาเริ่มป่วย ผอมลงร่างกายซูบซีด ใต้ตาคล้ำ และเริ่มพูดคนเดียว เพื่อนบ้านเล่าว่าเขามักเดินออกมานอกบ้านตอนตีสาม ยืนอยู่ที่สนามหญ้า ยืนเฉยๆ แล้วพูดว่า ผมเห็นคุณแล้ว อย่าทำแบบนี้เลย ไม่กี่วันต่อมา เขาหายตัวไป ไม่มีร่องรอย ไม่มีของหาย ไม่มีเสียงต่อสู้ มีเพียงกระดาษโน้ตแผ่นเดียววางอยู่ในกล่องไม้ บนโน้ตเขียนว่า ผมคืนของแล้ว ได้โปรดเถอะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กล่องก็ปิดสนิทอีกครั้ง ไม่มีใครเปิดมันออกได้อีก มันกลับไปนอนนิ่งอยู่ใต้บันได และบางคืนถ้าคุณฟังดี จะได้ยินเสียงฝาไม้ค่อยๆขยับจากด้านใน ราวกับบางอย่างกำลังขยับตัว และรอวันที่มีคนเปิดมันอีกครั้ง